ไปกำจัด
หวัดดีหวัดดีพี่หมูน้อยหวัดดีเลย
แต่งานบางงานบางอย่างที่คนไทยไม่ทำแล้วนะครับอย่างเช่นงานก่อสร้างงานแบกอิฐขนปูนอย่างเงี้ย
หนูอย่าเลื่อน พี่หมูน้อยหวัดดีครับตอนนี้ช่อง
งานแม่บงแม่บ้านงานอะไรพวกนี้ครับ
ไหนลูก ช่องไหน
ซึ่งคนไทยเลิกที่จะทำแล้วนะครับ
ช่องไหนลูก
งานพวกนี้มันจะเป็นงานที่คนลาวคนเขมรคนพม่า
นี่ก็พี่หมูน้อยนะครับเป็นแมวน่ารัก เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่
เขาก็มาทำ แทนคนไทยครับ
ตัวเท่านี้เท่านี้เท่าแขนเท่าแขนตอนนี้โตเป็นหนุ่มละ
เราจะมาว่าเขาว่า
ดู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 
มาแย่งอาชีพไทยแบบนี้มันก็ไม่ได้เพราะงานประเภทนี้คนไทยไม่ทำแล้ว
เนี่ยเนี่ย
เราต้องอาศัยคนพวกนี้ทำนะครับ
เนี่ยตอนนี้โตเป็นหนุ่มละ
เราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้ว
พี่หนูน้อยโตเป็นหนุ่ม
นี่ครับ การถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อะไรที่คนไทยทำไม่ได้ เราก็ให้ชาวต่างชาติเขาทำไป มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ พี่วรากรว่าลาวไม่ล้ม
งานเงียบๆวันนี้เงียบไม่ได้ไปไหนวันนี้อยู่บ้าน
ลาวไม่ล่มจมหรอกครับ แต่จะเป็นไปอยู่ของจีนไม่แน่เนาะ
กลับมาแล้วแหละกลับมาจากดูรถแล้วก็เลยอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
ไม่แน่ครับ
เดี๋ยวว่าจะออก
เพราะตอนนี้ลาวมันเป็นประเทศที่
สัก
อยู่ท่ามกลางการแย่งชิง
แต่ไม่รู้เวลาไหนจะได้ว่างออกไป
ในระหว่างสองขั้วมหาอำนาจครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาคุยกันนะครับมา
ไปดู
ดูคลิปที่ผมจะลงให้ดู
มีงานอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
พี่วรากรว่าเราไม่ล่มแต่พี่
รถดาก็วันนี้ออกไปดูแล้วก็ ไม่จบก็เลยกลับบ้าน
เห็นว่าทำไมเราไม่ไปขอความช่วยเหลือจากที่เวียดนามบ้าง
มานั่งเล่น
จะไปขอได้ยังไงล่ะครับทุกวันนี้ตัวเองมาผูกมิตรกับจีน
เล่นกับแมว <laughs> เดี๋ยวมีอะไร
ต่อให้
ก็จะได้
ลาวไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนามเวียดนามก็
คุยกัน แถวนี้
ช่วยนิดๆหน่อยๆครับ ช่วยนิดๆหน่อยๆถึงแม้ว่าช่วยมา
ครับ ฝากช่อง
แล้วเวียดนามเขาจะมี
พี่หลวงด้วยนะครับ เทพ
อำนาจอะไรมา
เอกชาแนล
ทำให้ประเทศเราดีขึ้นนะครับในเมื่อค่าเงินดองเวียดนามทุกวันนี้ก็เท่ากับ
ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ